อยากเจ็บตัวนักเหรอ บอกให้หลบไปไง ขี่ม้าระดับสี่ไปทั่ว แถมยังไม่สนใจว่าจะชนใครอีกด้วย ปราณมังกรนี่นะ มีจักรพรรดิน้อยคนนักที่จะมีปราณมังกรได้อะช่างโง่เขลานัก คนที่โดนซัดปลิวไปเมื่อตะกี้ ใช่หลัวเซีย บุตรชายแห่งตระกูลหลัวหรือเปล่าอ่ะ เขากล้าทำร้ายคุณชายหลัว บางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าตระกูลหลัวนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน ตระกูลหลัวนั้นเกี่ยวข้องกับทางวิหารด้วยสิ สงสัยน่าจะมีเรื่องสนุกๆให้ดูเร็วๆนี้แล้วล่ะ วิหารเหรอ มีเจ้าพวกวิหารอยู่ในเมืองนี้ด้วยเหรอ อุ้ย เจ้ากล้ามากนะ เจ้าประเมินตัวเองสูงไปหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมข้าถึงขยับตัวไม่ได้ล่ะ คาถามหารันจวน ข้ารู้นะว่าเจ้ากลัวข้าน่ะ ถ้าเจ้าให้ผู้หญิงคนนั้นกับข้า ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้ เจ้ากล้ามากนะ ที่จะแย่งผู้หญิงของข้า เจ้าอยากตายมากเลยสินะ เออเจ้ากล้าทำร้ายข้า เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าเป็นใคร จะหนีงั้นเหรอ ถ้าข้าทำแบบนั้น ข้าคงขายหน้าแย่ เอื้อ เจ้าหนุ่ม เจ้ากล้ามากนะ ผู้ฝึกตนขั้นเซียนสวรรค์เหรอ ฟาบาท ตรงนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเองขอรับ เยี่ยจบแล้วงั้นเหรอ เขาคือผู้ฝึกตนขั้นเซียนสวรรค์ ดูสิ ไม่มีโอกาสแม้แต่จะตอบโต้เลยด้วยซ้ำน่ะ เจ้าดูอารมณ์เสียหน่อยๆนะ อามิตาพุทธ พวกเราไปกันต่อดีกว่า ฟอร์บอด ทำไมข้ารู้สึกว่าเรากำลังจะไปตามหาพระคัมภีร์กันอีกครั้งเลยขอรับ อุ้ย หน่อยแน่ ฟาบาท เจ้านั่นยังไม่ตาย ท่านอยากให้ข้า ไม่ต้องหรอก มาดูกันดีกว่า ว่าเจ้าพวกนั้นจะยกพวกมาไหมหลังจากนี้ เหมือนว่าความขัดแย้งระหว่างข้ากับวิหารยังไม่ถูกเปิดเผย ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิหารเต็มๆ เหตุผลที่ข้ายังไว้ชีวิตเขาก็เพราะข้าอยากรู้ว่าเขาจะสามารถพาคนที่แข็งแกร่งของพวกวิหารมาได้ไหม และก็อยากรู้ว่าพวกวิหารนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เอ้ย เราต้องจับพวกมันมาให้ได้ ข้าจะทำให้พวกมันรู้ซึ้งถึงความทรมานเจียนตายเลย เจ้าคนไร้ประโยชน์ พอข้าให้ม้ากีบอัคคีกับเจ้า เจ้าก็เที่ยวขี่โชว์ชาวบ้านชาวเมืองเขาไปทั่ว ข้าไม่ใช่เจ้าเมืองตงฟางนะเฟ้ย ท่านพ่อ ท่านต้องตัดสินใจแทนบุตรของท่านนะขอรับ เฮ้ย ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะได้ตายเพราะเจ้านี่แหละ คนพวกนี้ทำอะไรผิดเหรอ แต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆละ ถึงขนาดปิดการเข้าออกของประตูมิติ ก็ไปทำร้ายหลัวเซี่ยนะสิ เฮ้ย ช่างกล้าจริงๆ อาจจะเพราะเพิ่งเคยมาที่เมืองตงฟางละมั้ง เลยไม่รู้ถึงภูมิหลังของตระกูลหลัว เป็นไปได้ยังไง ตระกูลหลัวเกี่ยวข้องกับทางวิหารนะ แบบนี้มันหักหน้ากันชัดๆ ฝ่าบาท ดูเหมือนว่าพวกนั้นเริ่มเคลื่อนไหวแล้วขอรับ เมืองตงฟางมีตระกูลตงฟางเป็นเจ้าเมือง และผู้อาวุโสของตระกูลตงฟาง ก็เป็นเจ้าของของดินแดนดงหยานอีกด้วย ขนาดจักรพรรดิเย่ยังแพ้ให้กับหยานเจียน เจ้าคิดว่าพวกนั้นจะทำอะไรข้าได้งั้นเหรอ ยอมจำนนแต่โดยดี ไม่เช่นนั้น อย่าหาว่าพวกข้าไม่เตือน ไปให้พ้น นี่ศิษย์พี่ ขอความกรุณาออกไปจากร้านของข้าด้วยขอรับ ข้าไม่อยากให้ร้านของข้าต้องพังนะขอรับ ไม่ต้องห่วง จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับโรงเตี๊ยมของเจ้าหรอก เฮ้ย ซวยจริงๆ ซวยจริงๆ ยังมีเวลาอีกหลายชั่วยามกว่าจะพบค่ำ กินอาหารกันให้อร่อยละ พวกเราแค่รออยู่ตรงนี้เหรอ ใช่แล้ว ชายคนนี้ไม่หวั่นเกรงต่อดินแดนดงหยานเลยเหรอ ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าจะมีคนที่สำคัญมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าเทพีผีเสื้อทมิฬจะช่วยลดความกดดันจากพวกวิหารแล้ว แต่ภารกิจก็ยังคงแจ้งเตือนอยู่ดี แสดงว่าพวกวิหารอยากจะกำจัดข้าจริงๆสินะ เพื่อไม่ให้ดินแดนใต้ของข้าได้รับผลกระทบ ข้าจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อพวกวิหาร และค่อยๆกำจัดพวกนั้น จนกว่าข้าจะแข็งแกร่งขึ้น นายท่าน ออร่าแบบนี้มันขั้นเทพเจ้าเซียนที่แท้จริง ใครจะไปคิดหรอว่าจะมีผู้ฝึกตนขั้นเทพเจ้าเซียนที่แท้จริงซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ใครอยากออกไปสู้ก็ไป แต่อย่าลืมว่าห้ามทำลายโรงเตี๊ยมนี้เด็ดขาด ข้าจะออกไปสู้เองขอรับ ข้าจะออกไปสู้เองขอรับ อามิตาพุทธ พระรูปนี้จะไปเองขอรับ ถังซัมจั๋ง นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ ท่านอาจารย์ ท่านจะทำอะไรขอรับ น่าแปลกแฮะ ที่ถังซัมจั๋งขอออกไปสู้ด้วยตัวเองแบบนี้ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ทดสอบความสามารถของเขา หลังจากที่เขาได้ขึ้นสู่จุดยอดแล้ว ก็ได้ให้ถังซัมจั๋งออกไป เจ้าเองเหรอ ที่เป็นคนทำร้ายลูกชายของข้า อีอามิตาพุทธ ลูกชายของเจ้าไม่ใช่คนดี แต่ข้าสามารถสอนให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ ข้าหวังว่าเขาจะตื่นรู้ เจ้ากล้าดียังไง จะมาสอนลูกชายของข้า โลกใบนี้อยู่ภายใต้หลักธรรม ถ้าผู้มีพระคุณละเมิดหลักธรรม พระรูปนี้ก็สามารถสอนบทเรียนให้เขาในฐานะพ่อได้ ชุย ถังซัมจั๋ง ใช้คำพูดแบบนั้นเป็นตั้งแต่เมื่อไร ดูเหมือนว่าความคิดของตัวละครจะมีอิทธิพลต่อเขามากเลย ข้าว่าเจ้ากำลังลนหาที่ตาย ถ้าฝ่ามือนั้นถูกใช้ผู้บริสุทธิ์ที่นี่จะต้องตายเปล่า เหมือนว่าเขาจะไม่สนเลยว่าเมืองตงฟางจะเป็นยังไง ใครทำดีย่อมได้รับผลตอบแทน ใครทำชั่วย่อมได้รับบทลงโทษ ผลแห่งการกระทำนั้นๆ ย่อมได้รับเมื่อถึงเวลาที่ถูกที่ควร เอ้ย แข็งแกร่งมาก เป็นไปได้ยังไง เออนั่นมันอะไรน่ะ ฝ่ามือสีทองบนท้องนภาราวกับว่ามันไม่ใช่ของจริงเลยอ่ะ นี่ข้ากำลังฝันอยู่หรือเปล่า นั่นน่ะเหรอ ฝ่ามือตถาคต แข็งแกร่งมาก ว้าว ท่านอาจารย์ของข้าเจ๋งเป้ง ณ คฤหาสน์เจ้าเมือง ใครมันบังอาจทำร้ายหลัวเซินกันนะ ตงฟางจีเหอถูกสังหาร จักรพรรดิฉินก็โผล่มาจากงานชุมนุมเฟ้นหาสวรรค์ และตอนนี้ก็มีคนท้าทายวิหาร ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆในเมืองนี้กำลังจะเปลี่ยนไปสินะ ส่งต่อคำสั่งของข้า ไปหยุดพวกมันซะ ขอขอรับ นี่เห็นไหม ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้าเลยนะตือโป้ยไก่ เพราะเจ้าดูน่ากลัวนะสิ คนที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นเจ้ามากกว่านะ ข้าก็ว่าแบบนั้นเนาะ นี่นี่ เจ้ามีสิทธิ์พูดอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ ล้อเล่นขอรับ ทางฝั่งนั้นดูน่ากลัวนะขอรับ ไปเถอะ พวกเขาไม่สามารถหากำลังเสริมมาได้ในเวลาแค่นี้หรอก รีบไปที่ประตูมิติดีกว่า เหมือนว่าหลัวเซินจะไม่ใช่สมาชิกคนสำคัญของทางวิหารนะ แต่ถึงแบบนั้นก็มีผู้ฝึกตนที่อยู่ในขั้นเทพเจ้าเซียนที่แท้จริงหลายคนเหมือนกัน เหมือนว่าทางวิหารก็แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดซะอีก หยางเจียน ถ้าเจ้าไปถึงระดับสูงสุดของขั้นเทพเจ้าเซียนที่แท้จริงแล้ว เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะเฉินหวูจีในวันนั้นได้ไหม ข้าก็ไม่สามารถรับประกันได้ขอรับ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ จากมุมมองของข้า เฉินหวูจีเหมือนจะเป็นผู้บำเพ็ญตนในขั้นต้าหลัว ตรงนี้นะครับ แอดขอแปลทับศัพท์ไปนะครับ เพราะว่าแอดไม่รู้ว่าแอดจะแปลคำไทยว่าอะไร ถ้าข้ายังไม่มีลูกสมุนในขั้นต้าหลัว ข้าคงตายแน่ๆ ถ้าข้าไปสู้กับพวกวิหาร หวังว่าเฉินหวูจีจะยังไม่ลงมือทำอะไร และหวังว่าเทพีผิวเสื้อทมิฬก็สามารถต่อกรกับเฉินหวูจีได้ บ้าจริง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าต้องหลบเลี่ยงเหรอเนี่ย นี่พวกเจ้าได้ข่าวจากทางวิหารบ้างไหม ที่ว่าหลัวซนแพ้กับพระรูปหนึ่งน่ะ เจ้านั่นอยู่ที่นี่ได้แค่ครึ่งเดือน แต่กลับทำตัวหยิ่งผยอง เขาเอาชนะเจ้าเมืองแล้วก็ฮุบเมืองนี้เป็นของตนเอง แล้วตอนนี้ก็มีคนสั่งสอนบทเรียนให้กับมันแล้ว เจ้าเอานี่ไป และเปิดประตูมิติให้ข้า อ้าวหู เชิญเลยขอรับหุ้ยเงินทั้งนั้น อี โอ้ย ใครมันบังอาจ ศิษย์พี่มีอะไรหรือขอรับ พวกมันไปที่ไหน เมืองเปียนไห่ขอรับ จะหนีงั้นเหรอ ข้าจะไม่มีวันยกโทษให้เด็ดขาด ณ เมืองเปียนไห่ นายท่าน ข้าว่าเราซื้อเรือเถอะเพคะ ทะเลใต้นั้นใหญ่เกินไป แม้ว่าเราจะเหาะด้วยความเร็วสูงสุด ก็อาจจะใช้เวลาถึงครึ่งเดือนเพคะ ทะเลใต้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นไปที่ศาลาหมิงจิกันดีกว่า ณ ศาลาหมิงจิ มีเรือเหมาะๆที่จะออกทะเลบ้างหรือเปล่า เรือออกทะเล แน่นอนว่ามีขอรับ อยากได้ระดับไหนขอรับ เอาแบบเร็วสุดที่สามารถข้ามทะเลใต้ได้ ข้ามทะเลใต้ได้ สภาพอากาศในทะเลใต้ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ แถมยังมีพวกสัตว์อสูรเต็มไปหมด มันยากที่จะข้ามทะเลใต้ไปนะขอรับ ข้าว่าท่านไม่ใช่คนธรรมดา คืนนี้เรามีงานประมูล ท่านสามารถเข้าร่วมได้ขอรับ ว่ากันว่าคืนนี้จะมีคนขายเรือระดับแปดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ หนึ่งพัน ไมล์ต่อวัน และสามารถทนต่อการโจมตีของสัตว์อสูรระดับเจ็ดได้อีกด้วย เรือระดับแปดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ หนึ่งพัน ไมล์ต่อวัน ฟังดูน่าสนใจสุดๆไปเลย การประมูลจะจัดขึ้นที่ไหนงั้นเหรอ สถานที่การจัดประมูล จะจัดขึ้นที่ลานเหล็กใจกลางเมือง ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้เลย สถานที่จัดสังเกตได้ง่ายมาก ที่นั่นจะมีรูปปั้นเหล็กตั้งอยู่ข้างบนลานเหล็ก หากท่านมองไปทางทิศเหนือ ท่านสามารถมองเห็นมันได้อย่างง่ายดาย ขอบใจเจ้ามากนะ ณ ลานเหล็ก นี่นี่ว่ากันว่าวันนี้จะมีพวกของหลอมอาวุธชั้นยอดด้วยละ ว่ากันว่าจะมีเรือระดับแปดมาด้วย โอ้ ระดับแปดเลยเหรอ ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย หลิวเฉาหนานก็มาที่นี่ด้วย เขาเป็นผู้รอดชีวิตจากงานชุมนุมเฟ้นหาสวรรค์ ว่ากันว่าครั้งนี้ เขามาที่นี่เพราะภารกิจของตระกูลหลิวละ ข้ามาลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลของคืนนี้ ขอรับ ถ้าท่านต้องการร่วมการประมูล เราต้องขอตรวจสอบกำลังทรัพย์ของท่าน เผื่อว่าท่านเสนอราคาเกินกำลังทรัพย์ของท่านขอรับ แน่นอน โอ้โหย มันช่างจ้าซะเหลือเกิน นี่มันเศรษฐีชัดๆ ข้าเจอเศรษฐีตัวโตเข้าให้แล้ว ค่อยๆเดินนะขอรับ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนพาท่านไปเยี่ยมชมงานนี้เอง แล้วก็จะพาท่านไปยังห้องสำหรับแขกพิเศษด้วยขอรับ ข้าชอบสายตาตอนแรกที่เจ้ามองข้ามากกว่านะ แหม ท่านก็พูดอะไรกันขอรับ เฮ้ พวกเขาเป็นเศรษฐีเหรอ ท่านลี่ถึงได้ต้อนรับด้วยตัวเอง สถานะของท่านลี่ในที่แห่งนี้ ถือว่าค่อนข้างสูงเลย เหมือนว่าพวกเขาจะไม่ใช่คนธรรมดานะ ต้องระวังอย่าไปแหยมกับพวกเขาล่ะ งานประมูลคืนนี้ ดูเหมือนจะน่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ หวังว่าจะไม่มีคนเกทับดาบที่ข้าหมายตาอยู่นะ ว่ากันว่าเมื่อก่อน เมืองเปียนไห่ เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างจากชายฝั่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ราชาจิ้งจอกมรกตได้นำกลุ่มสัตว์อสูรจากทะเลจีนใต้บุกดินแดนดงหยาน เมืองและหมู่บ้านต่างๆริมทะเลของดินแดนดงหยาน ก็ถูกทำลายย่อยยับ แล้วจู่ๆชายคนหนึ่งที่มีนามว่าเปียนไห่ก็ปรากฏตัวขึ้น เขามีพลังมหาศาล ถือดาบเทวะอยู่ในมือ และขับไล่ฝูงสัตว์อสูรออกไป เมืองเปียนไห่เป็นเมืองที่เจ้าเมืองสร้างขึ้น เพื่อสรรเสริญเขา เพื่อให้ทุกคนสามารถบูชารูปปั้นของเขาได้ และให้เขาได้กลายเป็นตำนานของที่นี่ แสดงว่าเปียนไห่ก็ตายในการต่อสู้ครั้งนั้นด้วยสิ ว่ากันว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น เขาก็ได้หายตัวไป แต่ก่อนหายตัวไป เขาก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ น่าสงสารจริงๆเลย ข้าคิดว่าข้าทำแบบเขาไม่ได้หรอก แต่ข้านับถือเขานะ ตายเพื่อมวลมนุษยชาติ ไม่ใช่อะไรที่น่าสงสารหรอกนะ ข้าอยากรู้จริงๆ ว่าเมื่อก่อนเจ้าเป็นคนยังไง ดูเจ้าตอนนี้สิ ผีก็ไม่ใช่ คนก็ไม่เชิง แถมศาลศักดิ์สิทธิ์ก็โดนทำลายอีก มันยังไม่จบ ข้ายังมีโอกาสอยู่ เจ้าจะไปเอาโอกาสมาจากไหนกัน จากเจ้าไงล่ะ เอ๋ บ้าเอ้ย เจ้าอยากยึดร่างของข้าจริงๆสินะ นี่เจ้าเผยท่าแท้ออกมาแล้วสินะ
To get away, to see you again, see you again.